สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมนนท์ดวลเพลงชิงทุนครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ ตลาด อ่างศิลา หรือว่าตลาดอะไร
ท่าเทียบเรืออ่างศิลา
ท่าเทียบเรืออ่างศิลาหรือว่าเป็นตลาดอ่างศิลาของเรานะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องไปชมบรรยากาศดีมากครับแล้วก็จะพาพี่น้องไปเลาะตลาดครับพี่น้องครับ พี่น้องพร้อมไหมยังครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ที่เข้ามาที่ตลาดอ่างศิลาครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศนะครับว่า มีสินค้าอย่างแน่นะครับ ก็จะดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะให้ตากล้องเราสาดภาพไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็มาเดินชมบรรยากาศกัน บรรยากาศดีแห่งเลยพี่น้องครับ นี่ครับบักหอยเนี่ยก็งามครับพี่น้อง อันนี้เราไม่ได้แบบว่ามันมารีวิวอะไรนะครับคืออยากให้น้องมาเบิ่งบรรยากาศผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล อยากผ่านมาเท่านี้ก็ผ่านมานี่ก็มาชม มาแวะอะไรนะครับตลาดอ่างศิลานะครับหรือ ท่าเรือ อ่างศิลาของเรา นี่ครับคันมานี่ตลาดอ่างศิลาก็จะมีโคกหินแล้ว จุดเด่นก็คือโคกหิน ครับโคกหินครับจุดเด่นครับ ต้องทักพาชม เดินชมได้นะครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ นี่เป็นลานจอดรถพี่น้อง ย่างเลาะครับว่านนท์ก็บ่เคยมากัน อันนี้คือครั้งแรกของนนท์เหมือนกัน ครั้งแรกของนนท์เหมือนกันที่มาตลาด อ่างศิลาอาหารทะเลก็มีนะพี่น้อง อาหารทะเลก็มีครับ3 แพ็ค100นะครับพี่น้อง ของดีราคาถูก ตรงนี้จะเป็นอันของจอดรถนะครับพี่น้อง ที่จอดรถครับก็จะเป็น จะพาไปเรื่อยครับ ไปน้ำกันเรื่อยๆครับ ขายทุกอย่างนะครับ ขายทุกอย่างนะครับ มั่งขอล้ำก็มั่งเงี้ย ของฝากเยอะด้วยครับพี่น้องครับ ของฝากหลายพี่น้องบังข้าวหลามนี่บังเมียเสียบเขาเลยครับพี่น้อง ตัวในมากเนี่ยครับว่าได้กินบังข้าวหลาม ลูกอมป่ะลูกอมเอามาปั่นท่านได้ที่อมไว้นี่แม่นี่แม่ได้ที่อมได้นี่แม่ คุณดู ผมมาไหวดิไง
ผมเมื่อปีกับเบิร์ดได้ครับเนี่ยรุ่นนี้
โอ้โห เกี่ยวห้างไปแล้วนี่ครับ เนี่ยก็ชมคร่าวๆพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งคร่าวๆอากาศเย็น
อากาศเย็นดีมากเลย
นี่นะครับบรรยากาศ นี่นนท์ก็มาครั้งแรกนะครับ มาครั้งแรกก็ผ่านมาทางนี้ก็
อืม
ว่าได้ตั้งมาเที่ยวที่พี่น้องคือผ่านมาทางนี้
มางานพอดี
มาคุยงานมานี่ครับพี่น้องแต่ว่า
ครับ
มีโอกาสก็ มาแวะพาพี่น้องมาเบิ่งครับนนท์ก็อยากมา
เทื่อแรกนะครับเนาะ
แรกครับ
ก็อยากมาเบิ่งเนาะ
นี่นะครับไปครับอาหารทองก็ไปสาดเสื้ออาหาร ตอก นี่ครับพี่น้องป้าทั่วป่าเหียงป้าป่าเหียงพี่น้องหลายเหียงนี่ครับ ราคาไม่แพงครับเพราะว่าตรงนี้เป็นศูนย์รวมของอาหารทะเลนะครับ หลายอย่างนะครับพี่น้อง ของฝากหลาย มาเรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆครับวันนี้เราจะยาวๆกันไป เนี่ยล่ะ ควักไว้อย่างนั้นเนี่ย น้องตักจะซื้ออะไรน้องตัก อ๋อเห็นทุเรียนต้อง
จ้าพี่คะมา
ไม่ขายเนี่ยเราปลูกน้ำขายแล้วนะ
พูดตากล้องก็ไม่หนีไปไหน
ตากล้องอะไรพ้นอยู่แล้วตากล้องอะไร อ๋อขนุน อันนี้คือขนุนอบนะครับน้องถือว่า
อันนี้เลื่อยเลื่อย
อันนี้ทุเรียน
ไม่รถ
ทุเรียนอบอ่ะ
เมื่อยนี่แหละ
อันนี้อย่างนี้บะหมี่ป่ะ
ทุเรียน
โอ้ทุเรียนครับ
อันนี้เป็นทุเรียนนะครับ
ทุเรียนครับไม่ใช่บะหมี่
คนละ 200 บาท
อ๋อนี่ที่มีบะหมี่ก็มี ครับคือกันแล้วเลี้ยง แยกบ่ คล้ายๆคล้ายๆ มันหลายอย่างนะพี่น้อง หลายอย่าง คันซื้อครบทุกอย่างเลยเอาไปบ่ไหวเด้
รสชาติเดียวกันแหละแต่ว่า คนละอย่าง
ต้องชิมต้องชิม อ๋อนั่นบักมี่อบแห้งครับบักมี่อบแห้ง ซิมด้วยให้ซิมด้วย ซิมซิมซิม ซิมโดดเด้อผู้ใดซิมได้ก็ซิม แล้วจะซิมปลาหมึกแห้งเลยป่ะ อ๋อแบบ ส่วนผสมของมีพี่น้องแบบคละกันนี่ครับ
คือ
เป็นของฝากดีครับ
เป็นของฝาก
เราสามารถซื้อไปฝากพี่ฝากน้องฝาก ได้ทุกอย่าง มื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งแบบคร่าวๆเบิ่งแบบทั่วๆนะครับพี่น้อง
ครับผม
ทั่วๆเดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบิ่งแบบชมเรือกันไปเนาะ
อาจจะมีอาหารทะเล
เป็นยังก็เบิ่งยังก็ เขาจะพาพี่น้องไปดูอาหารทะเลด้วย
ครับผมด้านหลังนะครับ
เราก็จะไปซิมพร้อม
ไปซิมพร้อมครับผม เพราะว่ามีที่เด็ดอยู่ตัวครับ
โอ้เดี๋ยว
มีหอยนางรมพร้อมเด้
นี่ๆเราไปดูกันนะไปดู
ครับผมกินแบบสดๆกันเลย โอเคครับผม
กินแบบสดๆเอาสดขนาดไหนเอาสดแบบที่ไม่ปอกเปลือกก็ได้ครับกินทั้งเปลือกเลยก็ได้
ห่วยวางสันบ่
โอ้โมเมนต์บอก
เดี๋ยวว่าเป็นหยังครับผมเดี๋ยวให้
นี่ครับแนวสะอ่อนครับ สะอ่อนลาย สะอ่อนแห้งครับพี่น้อง โอ้ยกินยังไงครับ กินแบบ <laughs>
ลูกโอมครับผม กินเมื่อปีบ่มีเมื่อต้นวันนี้
อันนี้คือซื้อหนึ่งครั้งก็คืออมตลอดชีวิตนะครับสโลแกนถ้าอมซื้อหนึ่งครั้งคืออมตลอดชีวิต อันนี้สาวๆกำลังเลือกของกัน อันนี้เจ้สามเจ้เขากำลังเลือกของกัน เจ้อย่าพังขนมเขาเจ้ อันนี้ก็คือเจ้หมอลำสตอรี่ของเรา เจ้อุ๋มของเรา เปิดหน้าสวยๆให้พี่น้องเราดูหน่อย สวยมากนะ
ครับ
อันนี้คือเจ๊วาสนาครับ อย่าลืมติดตามช่องของ
ได้สิไปตับ
เจ๊วาสนาของเราครับ ช่องวาสนานะครับ
มากจ้า
ดีครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้เจ๊ตักไม่ต้องบอกครับว่าใคร ใช่ไหม จิ้มไหมจิ้มไหมครับให้พี่น้องเราดูหน่อย
ทำเป็นไรแล้ว
เฮ้ยมันนี่ไม่กินเข้ามาแบบนี้นั่นนี่แบบนี้ครับต้องกินแล้ว
<laughs> คำเดียวเมื่อ
นี่กรอบกรอบกรอบ ครับครับ ซื้อซิมจะ3 โลเลยไหมครับ เอาพี่น้อง เขาออกจากบนนี้แล้ว มีภาพพี่น้องกับเบิ่งอาหารทะเล ว่าจะแซ่บสิสดส่ำใด ไปดูกันเลยครับ พี่น้องครับวันนี้เจของ น้องตาเขามาพอบังข้าวหลาม ไปเบิ่งเลยเพิ่นสิซื้อไปแล้วมาเบิ่งครับ
ของหมักเพิ่นบ่ครับ
ของมักเพิ่นครับ พอบังข้าวหลามบ่ได้เด้พี่น้องนี่ครับมาเบิ่งอ้าตัว บังไงครับ มีบั้งใหญ่บั้งเล็กบั้งกลางแล้วก็บั้งเฮี้ยนโอ้ไม่ใช่บั้งเฮี้ยนบั้งสั้นบั้งสั้น
บางสั่นครับผม
บ้านผมบั้งเฮี้ยน
แต่เขาว่าบางสั่นนี่แซ่บได้เด้
ของบั้งสั้นแซ่บป่ะครับ ต้องลองนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับ มาเสียบครับด้วยครับพี่น้อง พี่น้องว่าข้างในมีใส่ดีครับนะครับ กล้องเห็นไหมมีไส้ไหมเห็นไหม เนี่ยครับ
โอ
ตัวพี่น้อง้ นะครับแพ็กเกจดีมากครับ โอ้100 บาทพี่น้องก็แพง
100 บาทเอาไว้ซื้อแบบฝากคนทางบ้านด้วยได้ด้วย
เนี่ยครับผู้ใดมากก็ต้องแบบ ลองซิมเลยครับ
อืม
ริมเลนะครับ ต่อไปนี่เป็นอาหารทะเลสดเลยครับ
ฝากช่องเลยด้วยครับเด้อ
พี่น้องตามมาเลยครับตอนนี้คือเป็นอาหารทะเลสดสดสดต้องที่นี่เท่านั้นครับบรรยากาศดีแห้งพี่น้องเมืองล้มหลดครับป่าทัดผมแห้ง เบิ่งผมนะครับอยู่เบิ่งแบงนะครับ ผมแรงมาก ดูคลื่นทะเล ทะเล เราไม่เจอทะเลมากี่ปีแล้ว
น้ำกำลังขึ้นเด้อครับเนี่ย
โอ้ยน้ำกำลังขึ้นครับ พี่น้อง ตามมาตามมาครับนะครับวิวครับ วิวสวยมากครับวิวสวยมากนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับโอ้โหของ ครับพี่น้องก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับเราต้อง ล้างมือนะครับวัดอุณหภูมิแล้วก็ลงทะเบียนที่เรียบร้อยจากเจ้าหน้าที่เรานะครับเจ้าหน้าที่แสนสวยของเรานั่งประจำการตรงนี้นะครับ ตัวเรมาต้องว่าพอเราเลยครับตัวเรมาพอพอแต่ไม่พอพอ
เออ
นะครับเพราะเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
โอเคครับผม
เดินต่อพี่น้องเขาย่างตัว พี่น้องตอนนี้เขากลับมาถึงแล้ว มาถึงตลาดของสดมานะครับ คือนี่มีแต่ของเป็นๆสดๆนะครับ ครับน้องก็เดินมาดูครับผม อันนี้คือครั้งแรกของนนท์ที่มา พอดีได้ผ่านมาทั้งทีก็ได้ถือโอกาส พาพี่น้อง ย่างเบิ่งของ นะครับ ของหลายนี่ครับพี่น้อง แต่วันนี้มันเป็นวันอะไรไม่รู้ว่าคนไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็มันเริ่มเยอะอยู่มันเริ่มเดินตอนเย็นๆใช่อากาศดีด้วย ก่อนมันจะเริ่มย่างตอนแรงๆครับพี่น้องตอนแรงๆอากาศจะดี
เพื่อนแวะมาเลยว่าน้อง
พี่น้องครับ
ครับ
ว่าสิมากินหอยนางรมสดๆมื้อนี้เปิดครับขายดีแฮงครับ
เบิร์ด
หอยนางรมคนขายดีแห้ง
หอยนางรมขายดีแฮงครับสดบ่สดจิเบิ่งครับนี่ครับแม่ค้าหน้าตาสวยๆเลย
ขายดี ขอบคุณค่ะ
อันนี้เจ้าของร้านมันครับผม
เบิร์ดแล้วจ้ะมือเพื่อน ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เรื่องเขาไหมครับ
จ้ะเพื่อนเขามาใหม่
มือ ครับผม
เพื่อนเขามาประมาณสองหลังตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ
เข้าเยอะครับพี่น้องเอิ้นมาได้เด้อนะครับ
มื้อนี้เบิร์ดเกี่ย
แต่มื้อนี้กินปลาทูไปก่อนครับผม
มื้อนี้ก็สิได้กินปลาทูเค็ม
นี่พี่น้อง
คนพูดนะนี่ลูกค้าเพิ่นมาฝากขายจ้ะของเพิ่นขายของอะไร
อ๋อ โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผมขอบคุณครับ ไม่เนี่ย มาถึงท้ายตลาดแล้วกันครับท้ายตลาดแล้วก็เป็นท่าเรือ ป้าพี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ลมแห้งครับพี่น้องหันหน้าไปทางพุ่นบ่ได้นะครับลมเข้าตา มาครับครับ ตอนนี้เป็นที่จอดรถได้ด้วยนะครับจอดรถน้ำแล้วก็ เป็นของที่ส่วนมากอะ นักท่องเที่ยวสิมาถ่ายรูปตรงนี้โอ้พี่น้องมองลมแห้งบ่แห้ง ลมตันตาครับ ลมเข้าไมค์ก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ อาจจะลมแรงนะครับ แต่บรรยากาศดีแฮงเลยครับพี่น้อง ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะครับ ต้องแวะด้วยครับ อาหารก็สดมื้อนี้เสียดายแต่หอยนางรมนี่แหละมันบ่ มันเบิดครับมันเบิดมันขายดีแฮงครับของสดๆใหม่ๆขึ้นมาจาก ทะเลเฮาแล้วก็คือลงมาวันนี้คือพี่น้องก็คือ บางคนก็มาไกลเขาเจ้าก็เหมาไปจังซี่ครับของมันบ่หลายจังซี่ครับ สดมากครับแล้วก็จะมีรูปปั้นอันนี้เป็นรูปปั้นหินอ่อน เป็นรูปคล้ายๆว่าชาวประมงเลยครับแล้วก็ เป็นรูปเหมือนชาวประมงที่เขาแบบจับปลาใช่ไหม ปลาได้ นี่ครับบรรยากาศที่โอ้ดีแฮงเลยครับ ได้สาดจักผืนหนึ่งเนาะ นั่งบัดนี้เนาะได้หมอนจักหน่วยหนึ่งนอนคือสิคัก ต่ออยู่ข้างหน้าเราก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบ เป็นหออะไรสักอย่างหนึ่งนะหอชมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า หอชมทะเล ผมตั้งชื่อไว้แล้วครับเป็นหอชมทะเล นะครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวหรือว่า พี่น้องที่เราผ่านไปผ่านมาก็หม้องนี้หม้องถ่ายรูปหม้องหนึ่งที่สวยอยู่เดะครับสวยงามอยู่ ครับพาพี่น้องย่างไป โอ้ลมแรงครับพี่น้อง แรง โอ้ลมเข้าตาครับพี่น้อง คันเสียงลมแรงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ เรามาถึงแล้วเราต้องไปให้สุดสะพานตรงนั้น ตรงนี้น่าจะเป็นท่าเรือท่าหนึ่งนะ ท่าเรือนะ แบบบรรยากาศพี่น้อง แบบลมแรงนะครับแบบ นี้เลยครับ จะมี คนตกเบ็ดก็มีนะครับตกเบ็ดก็มี ตกเบ็ดบ้านเฮาก็หาบ้านเฮาเนี่ยครับแม่นบ้านเฮาหาตกเบ็ดนำหนองตอนนี้คือ อาจจะเป็นปลาแบบ พวกปลาอิหยังล่ะเขาเอิ้นผมก็บ่รู้นะครับปลาอิหยังบุ ปลาไหน <laughs> โอ้ยมักแต่ลมนี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยมันบ่ลมจั่งซี้เดะครับ นี่ลมทะเลว่าแรงมาก ลมเสียลมพี่น้อง ตรงนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าตรง เลี้ยงหอย นางรมหรือเปล่า นะครับตรงนี้โอ้
เลี้ยงมันจะมาเกาะไม้อย่างเงี้ย
หอยนางรมหอยนางรมจะมาเกาะไม้แถวนี้คิดว่านะคิดว่า ครับพี่น้องมองนี่ก็เป็นอีกมองนึงนะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นทางเดินลงมาอีกมุมหนึ่งของตลาด นะครับพี่น้อง จะเป็น แถวจะเป็นที่จอดรถแล้วก็มี หม่องนั่งเล่นหม่องมีร้านกาแฟจังซี้ครับ แล้วก็จะอยู่แบบใกล้ๆใกล้ๆน้ำ อยู่ติดกับน้ำเลย ตรงนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกัน บรรยากาศดีโอ้โหโอ้ยอย่างล่ะ โอ้ยระวังเด้อย่างว่าระวังถึงหัวแตกเลย เสียวเดียวพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำทะเลเลยนะครับอยู่ใกล้มาก อยู่ติดน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆร้านกาแฟหรือเปล่าร้านไอติมหรือเปล่าครับร้านไอติมครับร้านไอติม ตรงนี้ก็จะเป็นมีหม่องนั่งนะครับมีหม่องนั่งมีหม่องแบบคนแบบ มานั่งพักผ่อนตรงนี้ครับ ข้างหน้าจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะผมจากอะไร คล้ายๆศาลา คล้ายหลุมหนึ่งหรือเปล่า จะมีที่นั่งนะที่แบบ นักท่องเที่ยวเขาที่ผ่านไปผ่านมาได้มานั่ง นะครับนั่งพักผ่อนนั่งกินกาแฟนั่ง เล่นครับมีโขดหินอยู่ข้างหน้าครับ ตลาดเขานะครับ วันนี้จะบรรยากาศดีมากพี่น้องเย็นแห้งนี่ก็เย็นข้างกัน แล้วเราจะไปดูโขดหินกัน ไปย่างไปโขดหินกันครับ พี่น้อง เดี๋ยวจะมาโขดหินกันนะพี่น้อง มีแค่หน้ายางเหรียญมาก นี่พี่น้องไปไหนนะ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง สุดยอดครับตรงนี้ครับ อันนี้ก็ถือมานำนะครับครับ ว่าอะไรบ้างเนี่ยเสือ บรรยากาศดีแฮะ ตอนนั้นจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ตอนนั้นเขาเรียกอะไร ศาลเจ้าเราผมไม่รู้นะมันเหมือนศาลเจ้ามากครับ น่าจะเป็นศาลเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมไม่รู้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโขดหินครับ ยืนแบบเท่ๆเลยครับ แซบแซบ โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนี้นะ